คือณขณะนี้นะครับที่เราติดตามข่าวสารเนี่ย นะครับก็คงจะรู้กันว่า ภารกิจที่ทางเสนาธิการกองทัพบก ที่ประกาศดำรงความมุ่งหมายในเรื่องว่าจะทำให้กองทัพกัมพูชาเนี่ยสิ้นสภาพหมดความสามารถ
ค่ะ
ที่จะเป็นภัยคุกคาม กับประเทศไทย ชั่วลูกชั่วหลานนะ บอกประมาณอย่างนี้ แต่ว่าสถานการณ์การสู้รบนะครับแม้ว่าขณะนี้ ดูเหมือนเนี่ยนะครับว่าเราจะเหนือกว่าในเรื่องยุทโธปกรณ์อะไร
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่มันปรากฏก็คือกรณีทหารรับจ้าง
อ่ะอันนี้แหละ
นะครับทหารรับจ้างนั้น เราอาจจะเห็นในเรื่องของการบังคับโดรน แต่ต้องไม่ลืมว่ากัมพูชานั้นเขาเป็นเจ้าแห่งสแกมเมอร์
ค่ะ
นะครับ การจัดหานักรบรับจ้าง ในแต่ละสมรภูมิมีนักรบรับจ้างหมด นะครับไม่ว่าศึก
อืม
รัสเซียยูเครน แม้กระทั่งอิสราเอลกับปาเลสไตน์
ค่ะ
นะครับเราจะเห็นร่องรอยของทหารรับจ้าง ในกรณีนี้เนี่ยนะครับยังระบุจำนวนยังไม่ได้
อืม
นะครับทราบว่าทางการไทยน่าจะจับได้สัก2 คนแล้วล่ะ
อา
แต่ว่ามันมีปริมาณมาก
ค่ะ
นะครับเราไม่รู้ว่าภารกิจอื่นใดในการทำสงครามนั้น จะเนี่ยนะครับจะมาสู้รบกับกองทัพไทยอย่างไร
ค่ะ
ซึ่งผมก็เชื่อว่าในช่วงที่ไปเจรจาหยุดยิง 28 กรกฎาคมคือการทอดเวลา นะครับทั้งการจัดหานักรบรับจ้าง
ค่ะ
อาวุธในตลาดมืด
อืม
อาวุธในตลาดมืดก็เช่นอาวุธที่นาโต้หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาให้กับยูเครนอย่างนี้ แล้วก็มีการนำออกมาขายในวงการตลาดมืดนี่ผมยกตัวอย่าง
อืม ค่ะ
ซึ่งเหล่านี้นะครับเราก็เคยได้อธิบายกันในช่วง หลังจากการเจรจาหยุดยิงว่ามันมีความสุ่มเสี่ยง
อา
นะครับว่าจะมีความหา อาวุธในตลาดมืดนั้นได้ แล้วก็ท้ายที่สุดก็เริ่มเห็นตามลำดับ
อืม
ทีนี้เนี่ยนะครับในสงครามที่ยังเป็นปลายเปิดกันนั้นเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่รู้ว่าจะก่อนปีใหม่หลังปีใหม่
ค่ะ
หรือว่าจะยาวไกลกันอีกเท่าไหร่
ค่ะ
คือผมอยากจะบอกกับพี่น้องคนไทยว่าภารกิจของเราสนับสนุน นะครับและก็ให้กำลังใจ พี่น้องทหารแนวหน้าทุกท่าน นะครับที่ได้สละ ชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินนี้กันเอาไว้
ค่ะ
แต่เพื่อจะอธิบายความกันว่า นะครับที่คาดการณ์กันว่าจะจบอย่างรวดเร็วนั้น ต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดกันเอาไว้
อืม
เพราะว่าสงคราม มันไม่เคยมีอะไรที่ เป็นสุดสำเร็จรูป
ค่ะ
วันนี้ก็เพิ่งไปออกรายการกันมา
ค่ะ
คือเวลาเราคิดเนี่ยอย่าคิดว่าเขาไม่กล้า
ค่ะ
อย่าประเมินเข้าข้างตัวเอง
ค่ะ
การประเมินเนี่ยนะครับ ต้องประเมินสูงเอาไว้
ค่ะ
เช่นเนี่ยนะครับการประเมินว่า เขาจะหลบหนี
อืม
นะครับไปอยู่ต่างประเทศ ผมวันนี้ก็ไปชี้ให้ดูว่า ผู้นำที่ครองอำนาจมายาวนานเนี่ยนะครับใครจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่ แต่ว่าสู้เนี่ยนะครับตายไปกับตัวแทบทั้งสิ้น
ค่ะ
นะครับไม่ว่ากัดดาฟี
อืม
ลิเบียหรือแม้กระทั่งซัดดัมฮุสเซน
ค่ะ
ของอิรักก็ตาม เขาก็ตายนะครับ กับแผ่นดิน ดังนั้นเนี่ยนะครับกับอำนาจที่สมเด็จฮุนเซน ที่เขายึดครองกันมากว่า40 ปีนี้ การที่อยู่ดีๆเขาหนีไปเนี่ยบางคนก็ประเมินว่าหนีไปอยู่ต่างประเทศทรัพย์สินเอาไป เขาก็รู้ว่าเนี่ยนะครับทรัพย์สินก็จะโดนตามไปยึด และเนี่ยนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างจะพินาศย่อยยับจากการสร้าง มากว่า40 ปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการต่อสู้ผมก็เชื่อว่าเขาก็สู้แบบลิเบีย
อืม
แบบอิรักอะไร
อืม
นะครับก็คือตายไปกับตัว
ไม่หนีไม่ทิ้ง
เพราะถ้าเราประเมินนะครับถ้าเราประเมินแบบเข้าข้างตัวเอง
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะหนี หรือแม้กระทั่งประเมินว่าเดี๋ยว มหาอำนาจบางชาติหนุนลาวบุกกัมพูชา
อืม
เวียดนามบุกกัมพูชารอบทิศเราไปประเมินแบบนั้นไม่ได้
ค่ะ
นะครับเพราะว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ย ในแต่ละชาติไม่มีใครเนี่ยนะครับสู้เพื่อชาติอื่นหรอก
อืม
นะครับเขาก็สู้เพื่อชาตินะครับของเขาเองและไม่ใช่สงครามของเขาอะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น เราต้องไม่หวังในเรื่องเลื่อนลอยเหล่านั้น
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยนะครับ ถามว่าเหตุการณ์ข้างหน้าเป็นอย่างไรแน่นอนที่สุดสงครามขยายเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
เช่นนะครับมีการคาดการณ์กันว่าอาวุธเนี่ยนะครับที่ยิงระยะไกลเนี่ย
ค่ะ
ทางกัมพูชาจะไม่กล้า
อืม
ซึ่งผมก็บอกว่า อย่าคิดแบบนั้นเลย
ให้ประเมินสูงไว้ก่อน
อะไรที่จนตรอกเนี่ยนะครับมันหน้ามืดทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ถึงเวลาเราก็ยังเขาต้องกล้าคืนใช่ไหมเขา
ค่ะ
คือมันเป็นวิวัฒนาการของสงคราม
อืม
เราต้องประเมินว่าเขาต้องกล้าทำนะครับแล้วก็คิดอ่านบนพื้นฐานสมมติฐานเหล่านั้น แต่ว่าเนี่ยนะครับถ้าคิดว่าเขาไม่กล้าทำและเขาเกิดกล้าทำขึ้นมาล่ะ
ค่ะ
เห็นไหม ดังนั้นเนี่ยนะครับการวิเคราะห์อย่างไรก็ตามนั้นนะ ไม่มีใครรู้ว่าใครถูกใครผิดหรอก แต่ว่าเราไม่มีหน้าที่ที่จะผิดพลาด
อืม
ที่จะบาดเจ็บล้มตาย
ค่ะ
หรือที่จะสูญเสียใดๆนะครับเมื่อเลือกเดินเส้นทาง
ค่ะ
นะครับการทำสงครามครั้งนี้แน่นอนที่สุด ถ้าสงครามมันไม่จบสันติภาพมันไม่เกิดหรอก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสงครามจบสันติภาพก็เกิดทั้งโลกมันก็เป็นแบบนี้ถ้ารบแบบครึ่งครึ่งกลางกลางรบแบบไม่จบเนี่ยนะครับ
อา
ก็แบบ28กรกฎาคมหรือแม้กระทั่งสัญญาสันติภาพแรเอิร์ธ
อืม
มันก็เห็นไหมมันก็ไม่จบ
อืม
แล้วก็ดูลีลานี่นะครับของประธานาธิบดีทรัมป์
ทรัมป์ค่ะ
ขึ้นเวทีว่าจะโทรศัพท์หานายกรัฐมนตรีไทย
อืม
และก็นายกรัฐมนตรีกัมพูชา
ค่ะก่อนหน้านี้ก็คุยแล้วก็หยุดยิงไปเหมือนผลสำเร็จมีอยู่แล้ว
แต่ให้จับตาดูว่า
ยังไงคะ
นะครับจริงอยู่คนไทยไม่สบายใจกับประธานาธิบดีทรัมป์จะโทรศัพท์มาหา อนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
แต่บัดนั้นยันบัดนี้ทรัมป์ก็ยังไม่โทรมา
ค่ะ
นะครับและก็ได้กลิ่นไอเรื่องนักรบรับจ้างไง
อา
นะครับในแต่ละชาติไม่ใช่ชาติเดียวด้วยเห็นไหม
อืม
คือหมายความว่านี่นะครับ ที่คนไทยก็อย่างไรก็ต้องบอกอนุทินว่า อย่าไปหยุดตามอเมริกา
อืม
เพราะว่าคนไทยจะไม่ยอมถ้าไปยอมทำตามอเมริกาคนไทยก็จะขับไล่
ค่ะ อืม
แต่ว่าดูลีลาอเมริกาไหม
ค่ะ
รอบนี้ไม่โทรหา
อา
บอกว่าจะโทรขึ้นเวทีปราศัยพูด
ค่ะ
เห็นไหม เราก็ต้องประเมินเหมือนกันว่า มหาอำนาจเนี่ยนะครับเขาก็อเมริกา first เหมือนกัน
First ค่ะ
เขากำลังคิดออกแบบอะไรอยู่กำลังคิดอะไรอยู่
อืม
เราก็ต้องประเมินในทุกมิติเช่นเดียวกัน
ไอ้มาตรการภาษีจะถูกหยิบยกมาใช้อีกไหมคะคุณจตุพร
คืออย่าไปสนใจ
อา
นะครับถ้ามุ่งมั่นไปกลัวสิ่งนี้ก็จะเจอสิ่งนี้แหละ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคณะขนาดนี้ความเป็นจริงแล้วเนี่ย ที่เป็นของเนื้อคนไทยเนื้อแท้เนี่ย
ค่ะ
นะครับไม่เท่าไหร่หรอกในนั้น
ค่ะ
แต่ว่ายิ่งแสดงความกลัวเขารู้ว่าเรากลัวอะไรเขาก็จะข่มขู่ในสิ่งนั้น
อืม
ก็คิดว่านี่นะครับ ว่า เรื่องภาษีทางการค้าผมก็ดูอเมริกาก็ลังเล
ค่ะ
นะครับมันไม่ใช่ง่ายหรอกถ้าไทยมันก็ยืนแข็งแรง
อืม
นะครับ2 ปีก็เปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับดินแดนมันเสียตลอดไป
อา
นะครับดังนั้นก็มาณวันนี้ก็ผมก็ดูลีลาเราก็วิเคราะห์กันว่า ทุกเรื่องเนี่ยนะครับมันต้องตามเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับไอ้นี่ไม่นับว่าเนี่ยนะครับว่า
อืม
ไอ้บรรดานักรบรับจ้างอาวุธในตลาดมืดที่เราไม่คิด
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งรหัส นะครับในการยิงอาวุธระยะไกลเนี่ยนะครับจะต้อง
ขออนุญาต
ผู้ขาย
จากผู้
ผู้ประเทศที่ขายแต่อย่าลืมว่าเขาเจ้าสแกมเมอร์
ค่ะ
นะครับการที่จะต่อสัญญาณอะไรมันต้มกับคนทั้งโลกได้
หมายถึงอาจจะไม่ขออนุญาตก็ได้
ก็ไม่จำเป็น ก็คือหมายความว่าเขาก็มีปัญญาทำเองก็ได้
อา
นะครับคือแม้กระทั่งอ้างว่ารหัสนู่นนี่นั่น
อืม
แต่เขาอยู่ในวงสแกมเมอร์
ค่ะ
นะครับและจะทำในสิ่งที่เราคาดไม่ถึง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราไปคาดนะครับคาดว่าอย่างนั้นคาดว่าอย่างนี้
อืม
แต่ทีนี้ว่าถ้ามันไม่ใช่ตามคาด
ค่ะ
ผมนี่ยกตัวอย่างว่า ในกรณีเรื่องอาวุธในตลาดมืด ที่เคยหลุดเข้ามาที่ดอนเมืองครั้งหนึ่งเนี่ยที่บังคับให้เครื่องลงอ่ะตอนนั้นอวดใหญ่อวดโตกัน แต่ว่าท้ายที่สุดพอรู้ว่าความจริงมันมาจากไหนเนี่ย
ค่ะ
ก็รีบปล่อยตัวผู้ต้องหาเนี่ย ให้ขับเครื่องบินออกจากประเทศไทยโดยเร็วที่สุด
อืม
นี่ก็มีกรณีตัวอย่างว่า
ค่ะ
ในโลกนี้มันมีเรื่องแบบนี้กันอยู่
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปประมาทนะครับ จนกระทั่งว่านี่นะครับว่าอะไรมันจะง่ายๆ
อืม
ผมยังมองว่าเนี่ยนะครับ เราเนี่ยสู้ได้ทุกมิติเราก็สู้สุดชีวิต
ค่ะ
นะครับไม่มีใครยอมใครกันในเรื่องดินแดนกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ว่า ก็ต้องประเมินในคู่ต่อสู้
อ่า
นะครับว่าในช่วงของการเจรจาหยุดยิงเนี่ย ทำให้เขาคิดเนี่ยนะครับไปเติมเต็ม นะครับอาวุธและก็นักรบรับจ้างเข้ามานะครับแม้ว่าขณะนี้เอาละ
อืม
นะครับในแต่ละยุทธภูมินั้นก็อยู่ในท่ามกลางการสู้รบ เพียงแต่ว่านะครับเราต้องคิดเผื่อกันไว้ในทุกบริบทที่ผมอธิบายความนั้น
ทีนี้จะถามคุณจตุพรนะคะที่คุณจตุพรอธิบายบอกว่าก็จริงๆหลายประเทศก็ใช้แหละในส่วนของทหารรับจ้างหรือว่านักรบรับจ้างถ้าเราพิจารณาในการสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชานะคะสิ่งหนึ่งที่เราได้รับรายงานแล้วก็ได้ฟังจากการให้สัมภาษณ์ของบุคคลที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ทหารก็คือตอบโต้อย่างเหมาะสมเพราะมันมีสถานะที่ต่างกันก็คือเขาเป็นประเทศที่อ่อนแอกว่าเราแข็งแรงกว่าแน่นอนว่าเขาสู้เราไม่ได้ทั้งกำลังพลแล้วก็ยุทโธปกรณ์เพราะฉะนั้นไทยจะถูกจับตาทันทีทีนี้พอมันมีประเด็นเรื่องทหารรับจ้าง รวมไปถึงอาวุธในตลาดมืดมาไทยก็ควรที่จะทำสิ่งใดได้ด้วยไหมคะคุณจตุพรเพื่อที่จะกำราบหรือว่าหยุดไอ้การกระทำในครั้งนี้ที่มันมากเกินไปแล้ว
คือสงครามเนี่ย เขาไม่พูดหมดหรอก นะครับก็คือหมายความว่าไอ้ที่แถลงก็แถลงไป
ค่ะ
ดูไอ้เจ้ามาลีดิ แถลงดำเป็นขาวขาวเป็นดำไอ้นี่ก็คือสงคราม
ถ้าไม่จัดการทหารไทยเดี๋ยวไทยก็จะไปทำกับประเทศที่อ่อนแอเหมือนทำกับกัมพูชา
ทีนี้หลักการเราก็แถลงตามหลักการไปแต่ว่าข้อเท็จจริงอะไรที่มันเป็นภัยเนี่ย
ค่ะ
กับประเทศชาติบ้านเมืองก็ย่อมที่จะคิดกันได้แต่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการโฆษณาไง
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้น หลากหลายเรื่องเวลาสงครามนั้นที่เขาบอกว่ามันเป็นความลับมันเป็นกลยุทธ์มันใช้พิชัยสงคราม
ค่ะ
นะครับเป็นยุทธวิธีดำรงความมุ่งหมายเข้าสู่ยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นเป้าหมาย รายละเอียดแบบนี้นะครับบางครั้งไอ้ที่แถลงก็เป็นอย่างหนึ่งนะแต่ว่าสงครามจริงเป็นอย่างหนึ่งไม่ใช่แถลงอย่างไรแล้วก็ทำตามนั้นเพื่อนก็ดักทุบอะไร
ค่ะ อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็เราต้องมีความเข้าใจ
ค่ะ
ถ้าเราไม่เข้าใจนี่นะครับ คือให้แถลงตรงใจเนี่ย มันก็ได้บางเรื่องในเรื่องความรักชาติบ้านเมือง
อืม
แต่เรื่องยุทธวิธีนั้นมันไม่มีใครมาเป่าโฆษณาแล้วไปทำตาม นะครับยกเว้นว่าเป็นชาติที่โง่ที่สุดในโลกเกิดมาเนี่ย
อืม อืม
นะครับดูกัมพูชาเนี่ยเขาเห็นไหมมาลีก็พูดอย่างทำอย่าง
ค่ะ
แล้วก็โดยพฤติกรรมพฤติการทั้งหลาย
อืม
เพียงแต่ว่าประเทศไทยเนี่ยครับผมก็เชื่อว่านะครับบรรดาแม่ทัพนักรบทั้งหลายเนี่ย
ค่ะ
เขาก็รู้นะครับ ในยุทธวิธีในเรื่องเหล่านี้กันอยู่แล้ว
ค่ะ ในส่วนของการรายงานข่าวค่ะคุณจตุพรถ้าย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับกรณีที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิดและกัมพูชาพยายามที่จะบอกกับโลกไปว่าอันนั้นมันเป็นระเบิดเก่าแล้วก็มีบางประเทศด้วยซ้ำที่รายงานแบบนั้นก่อนที่จะมีการเปลี่ยนทีนี้ขออนุญาตจับ BBC นะคะที่ได้มีการรายงานบอกว่า ไทยโดนยิงก่อน แล้วก็มีหลักฐานน่าเชื่อถือว่ากัมพูชาวางทุ่นระเบิด เพราะฉะนั้นถ้าจะให้มีการหยุดยิงเนี่ยจะต้องยุติการวางระเบิดก่อน ทิศทางมันเปลี่ยน ถ้าเปรียบเทียบในวันนั้น คุณจตุพรมองว่านี่มันเป็นโอกาสแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ไทยจะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ไหมคะ
คืออย่างนี้นะครับข่าวพวกนี้มันก็ชัดไปอยู่มันนั่นกันอยู่แล้วแต่ว่าสถานการณ์เนี่ยมันเลยเถิดมาแล้วไง
ค่ะ อืม
ไอ้นี่เป็นสถานการณ์ก่อน
ค่ะ
นะครับเรื่องการยิงก่อนก็คือไทยรอภูผาเหล็ก นะครับพอปั้งเข้านะครับไทยก็ ซึ่งเผชิญหน้ากันอยู่แล้ว
ค่ะ
เรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยครับก็แถลงกันไปตามนั้นกระทรวงการต่างประเทศ ก็ไปแถลงถึง UN นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องสถานการณ์นี้มันเลยมาแล้วไอ้ที่ BBC รายงานนะ
ค่ะ อา
แต่ว่าณวันนี้เนี่ย ที่ว่าไปยุติการเจรจาซึ่งไทยมันเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเจรจา เพราะบทเรียนการเจรจาถ้าศึกมันไม่พูดง่ายๆว่าแผ่นดินของเรายังไม่ได้อยู่ในมือเราเนี่ยและยังไปโง่เจรจาไปสงบศึกปัญหามันไม่จบ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่ออธิบายข้อเท็จจริงความชอบธรรมแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็เดินดำรงความมุ่งหมาย
อืม
นะครับเพื่อที่จะเอาแผ่นดินเนี่ยคืนมาอยู่ในมือให้ครบเสียก่อน